ตอนแรกก็กลัวค่ะ แต่พอตรวจจริงๆแล้วก็โอเค มันไม่ได้แย่ มันไม่ได้แย่เหมือนที่คิด
ก็เห็นด้วยครับ เรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิด มันอยู่ที่ว่าการร่วมมือกันนะ ทุกคนต้องร่วมมือกันนะครับ
ดีแล้วค่ะ เพราะว่าภูเก็ตจะได้แบบผู้ติดเชื้อจะได้แบบลดลงอะค่ะ
เหมือนเหมือนกับว่าบางคนที่เขาไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่า ได้มาตรวจที่นี่ตรวจฟรีด้วยอะไรเงี้ยมันก็โอเคไงจะได้แน่ใจไปด้วยว่าโอโอเคยังไม่ติดอะไรอย่างงี้
ก็ต้องทำตามขั้นตอนที่ทางภูเก็ตวางไว้ครับ เพื่อว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมภูเก็ตเราต้องชนะครับ
อ่าเจ้าหน้าที่บริการดีค่ะ แล้วก็รวดเร็วค่ะ ก็อ่าสำหรับที่เข้ามาภูเก็ตนะคะ ก็ให้มาตรวจตรงนี้ค่ะ เพราะว่าก็เพิ่มเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้จังหวัดภูเก็ตด้วยอะค่ะ แล้วก็เพื่อการ save ตัวเองด้วยค่ะ
พวกเราก็จะมีการผลัดเปลี่ยนเวรกันมาอยู่ค่ะแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ก็เหนื่อยค่ะแต่คิดว่าเพื่อทำเพื่อจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ให้เศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยได้กลับมาสู่ภาวะปกติอีกครั้งหนึ่งนะคะชาวบ้านบรรเทาความทุกข์ร้อนของชาวบ้านนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเองนะคะส่วนที่ไปสอบสวนโรคก็ดำเนินการไปนะคะลองคัดกรองเราก็คัดกรองค่ะเพื่อให้คนภูเก็ตอยู่ได้อย่างปลอดภัยค่ะเเราได้รับเราได้รับข่าวจากผู้บริหารนะคะว่าพวกเราจะมีการขยายเวลาอีกหนึ่งถึงอีกสิบห้าวันนะหนึ่งถึงสิบห้า สิบห้าพฤษภานะคะพวกเราก็รับทราบค่ะแล้วก็มีความยินดีค่ะเพราะว่าเหมือนกับเหตุผลที่ให้ไปแล้วเมื่อกี้นะคะเพื่อช่วยกันนะคะทำให้ภูเก็ตเนี่ยปลอดจากโควิด